กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับฮันเหมือนเดิมนะครับผม joker hunter นะครับผมหรือว่าเซียนแมวนะจ๊ะ ทุกคนก็วันนี้ก็อยู่กับเกม ขุมทรัพย์แห่ง แอซเท็ค นะครับผมของค่าย PG Slot นะครับ วันนี้ก็มาดึกๆหน่อยนะแทบเช้าเลยแหละเช้าเลยนะเช้ามืดเลยนะครับผม วันนี้ก็นำทุนมาเก้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับคนทุนน้อยหรือทุนกลางๆก็สามารถ นำเทคนิคนี้หรือว่า เอาไป ทำดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับผมแต่ผมไม่ได้แนะนำให้ใคร เล่นการพนันนะครับผม คลิปนี้สร้างมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ แอดมินเตือนไว้แล้วนะ ก็ ขอฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสำรอง ของแอดหน่อยนะครับผมชื่อว่าเซียนแมวนักปั่นนะครับเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ ด้านล่างนะครับผมก็ ขอพูดถึงกิจกรรมที่จะแจกเร็วๆนี้หน่อยนะเพื่อนๆก็ไม่ไม่เชิงว่าเร็วนะก็ผมก็จะแจกในวันที่ ยี่สิบนะครับผม ก็ ขอดู นี่ก่อนความเคลื่อนไหวของช่องก่อนว่ามีคนกระตือรือร้นกันบ้างหรือเปล่านะครับ แค่นั้นเองนะ ไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> โอเค โอเคคูณหกแล้วเพื่อนๆไม่น่าจะจะได้กำไรไหมเนี่ย ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผม นะโอเค ก็ถือว่าเราได้ แจ้งกิจกรรมกันไว้แล้วนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ออกไปหน่อยนะครับผมถ้ามีคนร่วม สนุกเยอะ รางวัลก็อาจจะแจกเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับ โอเค scatter จะเข้าหรือเปล่านะครับผม ถ้ามีคน ร่วมสนุกเยอะก็ ผมน่าจะแจกรางวัลเพิ่มนะ คิดว่า อยากจะแจกเพิ่มเหมือนกันเพื่อที่จะ หลายๆคนได้สนุกได้ลุ้น เพลิดเพลินไปด้วยกันนะครับผม แต่กับผมมันก็ไม่น่าจะได้ลุ้นอะไรมากมายหรอกเนาะ เออ scatter มาไม่มาแต่ก็ยังได้กำไรให้เห็นนะ ตัวสีน้ำเงินโอ้โหมาให้ลุ้นขนาดนี้แล้วมาเถอะ มาเถอะ โอ้เรียบร้อยไม่มา หลอกให้ดีใจฟรีๆเฉย แต่ก็ไม่เป็นไรครับกำไรมาแล้ว สบายใจอยู่ ก็เวลาที่เล่นตอนนี้ก็ตีสี่นะครับผมน่าจะได้ลงเช้าเลยแหละ ไม่ตีห้าก็หกโมงอ่ะผมว่า <laughs> เอาหน่อยเอาหน่อย โอเค นะครับผมก็อย่าลืมช่วยช่วยกันนะครับผมช่วยกันแชร์ออกไปนะ ขอคนละแชร์คนละไลค์ก็พอแล้วนะครับผมใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝาก กดติดตามเอาไว้หน่อยนะ นะจ๊ะ โอเค ไปดีกว่า ให้เหลือสักพันห้าพันหกพันห้า ก็น่าจะซื้อ free spin ได้นะ เพราะมันซื้อพันเดียว สำรองทุนไว้ เออ คูณสามมาไหม ผมชอบเกมนี้ตรงที่ มันพอฟีเจอร์มันเข้าใช่ไหม มันจะคูณเพิ่มเรื่อยๆไป เป็นเกมที่ผมถูกใจมาก โอเค เคมาช่องหนึ่ง โอ้ ไม่มา แต่ก็ไปเถอะ ซื้อดีกว่า ไม่พูดเยอะ เสียเวลานะครับผม ก็อย่างที่ว่านั่นแหละครับ คือผมก็แค่ รีวิวเกมเท่านั้นแหละ เออ นะ ก็ไม่รู้จะพูดดีไปทำไมนะครับผม ใครไม่สนใจก็ช่างมันนะครับ เรามาสนใจคนที่แคร์เราก็พอนะครับทุกคน โอเค คูณหกมาแล้ว คูณแปดมาแน่ๆ A มาช่องที่หนึ่ง A มาช่องที่หนึ่ง สิบหรือ A สิบหรือ A K มา K ด้วย A สิบ A สวย โอ้ โอ้ น่าจะได้ไหลกว่านี้นิดหน่อยนะ ไม่งั้นนี่สนุกแน่นอน ก็ผมก็พูดดังไม่ได้นะครับทุกคน ก็เวลานี้มันก็ตีสี่คนข้างห้องเขาก็จะหลับจะนอนนะครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่มา เสียดายอ่ะ <laughs> ออกเสียดายอยู่นะเพื่อนๆ นะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผม โอเค เหลืออีกหนึ่งครั้งเท่านั้น มาไหม อืม โอ้โห เสียดายตัวเขียวเหลือเกิน เข้าอย่างเยอะนะครับผม ถ้าเข้านี่แบบคูณบึ้มแน่ คูณสิบหกอะ โอเค พันแปดก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะครับ ก็การซื้อ free spin หรือว่าซื้อโบนัสนี่หลายๆเกมของค่าย PG ก็น่าจะมีนะ แต่ก็บางเกมก็อาจจะซื้อไม่ได้นะผมกดเข้าอย่างเดียว ถ้ามันแตกก็คือแตกเยอะอะเกมค่ายเนี้ย แต่ถ้ามันแดกก็คือแดกเยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผม ใครจะเล่นก็ยังไงก็คิดดีๆ ดีกว่านะครับผม ผมไม่อยากให้ทุกคนเสียเงินกับอะไรที่ไม่ใช่เรื่องนะครับ ไปซื้อไปเลย สองพัน บาท ถ้าจะดูก็ดู ถ้าจะเล่นก็ดูให้ขาหายอยากไว้ดีกว่านะ <laughs> โอเค ก็อย่างที่ผมว่านั่นแหละครับ ทุกคน นะ โอ้ ช่วงนี้ก็เหงาๆนะครับ วันนี้ช่วงนี้คือนอนน้อยมากๆเลยนะทุกคน ก็เลยทำ คลิปออกมาได้นิดนึง น้อยนึงนะครับผม โอ้โห ดูทรง มีแววจะขาดทุน มีแววจะขาดทุนมาทุกคน ซื้อ สองพัน จ่ายเท่านี้เองเหรอ เฮ้ย เอาจริงดิ ตัวเขียวมา โอ้ วายมาก็ยังดีครับ ขอเลขสิบ อ่า สวย โอเคพันสี่แล้วน่าจะขาดทุนไม่เยอะหรอกดูทรง รู้สึกว่ารอบนี้จะว่าวยับเหมือนกันเนี่ย โอ้โห ตัวสีน้ำเงินไม่มานะ โอเคครับผมพันหกร้อยบาทขาดทุนไปสี่ร้อยนะครับ แต่ก็ถ้านับทุนของเราก็ถือว่าได้กำไรมาอยู่นะ โอเค ไปกันต่อ วัดใจไปเลยนะครับทุกคน คลิปเดี๋ยวมันจะยืดยาวนะ รีบจบไปเลยดีกว่าให้มันรู้ๆกันไปเลย ว่าจะเป็นเกมลูกรักหรือลูกทักนะครับ อย่าไปเล่นนะป๋า อะไรมันไม่ดีก็เลิกนะ ทุกคน อะไรไม่ดีมาก็ต้องเลิกไป ขอหน่อย อืม สิบ ไม่ลงวะ เฮ้ยเบ็ดยี่สิบมันจะเกลือขนาดนี้เลยเหรอวะ ถามจริง ถามจริง โอเคเจได้เข้าต่อ ตัวม่วงก็เข้าต่อหกร้อยบาท หกร้อยบาท โอเคได้มาหนึ่งพันละ เหลืออีกสี่ครั้งเท่านั้น เฮ้ย อุ้ย scatter เข้า ห้าตัวสิบสองหมุน สวยๆเลยครับทุกคน โอ้ผมว่ากำไรแน่นอนอ่ะคูณสิบหกมาแล้ว คูณสิบหกไหมเห็นอ่ะเอออย่างชอบเลยนะครับ ผมเลยอย่างชอบเลย เคมา สวย คิวมา อืม ไม่เป็นไรฮะ เหลืออีกตั้งสิบกว่า เหลืออีกตั้งสิบ free spin เหลือๆนะครับกับคูณยี่สิบสอง ถ้าได้เข้าช็อตเต็มๆนี้บอกเลยว่าบันเทิง เฮ้ยมาอีกตัวปะเนี่ย แตกในอีกรอบปะเนี่ย อืมอืมโอ้โหไม่มา เฮ้ยมาอีกอุ้ยอุ้ยสองพันสาม เฮ้ย เอ สิบ สวย เอ อือหือ ไม่เป็นไรครับ ห้าพัน บาท สวยๆเลยคูณสามสิบแล้วอุ้ยเจอกูหาย เป็นไง อืมไม่อยากจะขิงนะครับทุกคน ว่าแต่อุ้ยสามพันเก้า scatter แตกในอีกไหม มาจงมาไม่มา โอ้หลอก หลอกให้ดีใจนี่ขึ้น เก้าพัน แล้วทุนเก้าร้อยแตก เก้าพัน ทุนเก้าร้อยบวก เก้าพัน อ่ะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะเกมนี้ ชอบใจแล้วสิ ทุนเก้าร้อยแตก เก้าพัน ชอบใจซะแล้วเกมนี้ ขุมทรัพย์แห่ง แอสแท็ก ของค่าย PG Slot นะครับทุกคน ช่วงนี้ไม่ได้เล่นของ Joker Gaming หรือว่า Joker Slot เลยนะ ก็เดี๋ยวผมช่องของค่าย Joker เดี๋ยวผมทำลงอีกช่องหนึ่งแล้วกันนะครับผมใครอยากดูก็ติดตามได้นะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
You make me feel so.